โอ้โหชุดนี้คูณสิบแปด เท่าไหร่วะ สามพันหก กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะฮะวันนี้มาอยู่กับพี่หลามพาลุยตามเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะมีเพื่อนๆพี่ๆขอมาบอกเฮ้ยพี่หลามจัดเกมใหม่ให้หน่อยดิเกมอะไร Totem Wonder เนี่ยก็จัดไปฮะเพื่อนๆขอมาไม่เคยขาดจัดให้ตลอดอยู่แล้วนะแต่พี่หลามพูดตรงๆนะไม่เคยได้เล่นเกมนี้เลยครับน่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าการจ่ายเงินรางวัลมันเป็นยังไงนะเข้าไปดูเลยฮะ วันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บูทนะทุกคนนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันเกมนี้นะ ตารางการจ่ายเงินรางวัลเป็นยังไงครับเนี่ย อ๋อตัว Y เป็นแบบนี้นะฮะโอเคฮะ เหมือนเป็นรูปสลักหินพวกนี้นะประมาณนี้เนาะ โอเคฮะ Y แทนตัวสัญลักษณ์ทุกตัวเป็นแบบนี้นะ <coughs> ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะอยากรู้ว่าในเกมเป็นยังไงเหมือนกันนะลองดูนะ นี่ฮะ เมื่อเผย Y เป็นเงินรางวัลแบบนี้นะน่าจะมาจากน่าจะขึ้นจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้นะฟิวเจอร์คู่เป็นแบบนี้นะฮะ โอเคทุกคนเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าอยากรู้เป็นไงเหมือนกันนะไปฮะ ขอขยับ bet ยี่สิบก่อนแล้วกันนะค่อยๆเริ่มค่อยๆ warm แล้วกันนะสักสักห้าสิบหมุนแล้วกันทุกคนลุย ไปฮะยังไงฮะ มันต้องหน้าเหมือนกันหรือยังไงไม่รู้นะต้องลองดูนะ มันจะเรียงแบบไหนวะ อ่าชุดนี้ฮะคูณสามมาก่อนชุดนี้ฮะ มันจะให้เราแบบไหนนะ สวย คูณฮะชุดนี้เป็นคูณสามไหลมาฮะ เฮ้ยจ่ายเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ ยังไงฮะชุดนี้ยังไงฮะวายตรงข้างๆขวามาแล้วชุดนี้ออกเต็มแผงว่ะ โอ้โห บักหำให้แค่เนี้ยนะ โธ่ มันจะจ่ายหนักแบบไหนวะเนี่ย โอ้โหให้ทีสี่สิบห้าสิบเนี่ยนะ โอ้โหถ้าจะมายากกว่าดูทรงแล้วเฮ้ย โอ้โหหมุนหมุนแบบ รอบพาเวียนหัวด้วยเนี่ย ยังไงฮะวายเต็มเครื่องสวย ชุดนี้ฟิวเจอร์คู่อ๋อมันต้องได้วายสองสองข้างเว้ยเพื่อนๆอันนี้ได้สองข้างแล้วคูณเท่าไหร่ฮะ โอ้โหชุดนี้คูณสิบแปด เท่าไหร่วะ สามพันหก โอ้โหมันมาที่มันมาหนักทุกคน เฮ้ย อ๋อถ้ามันวายมันจะมีวายคู่คือมาทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเว้ยเพื่อนๆเนี่ย ซ้ายขวามาอย่างนี้คือ future วายคู่ใช่ไหม แล้วมันก็จะคูณให้เราด้านข้างอีกทีหนึ่งฮะเท่าไหร่ฮะ คูณโอ้โหชุดนี้เท่าไหร่วะสิบห้า โอ้โหจัดหนักมากทุกคนถือว่าจัดหนักมากเลยนะเนี่ย โอ้โหมาคือมาหนักเลยเนี่ยชุดนี้เท่าไหร่หกพัน เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ bet ยี่สิบจ่ายหกพันเหรอ โอ้โหชุดนี้สวยๆขอเพิ่ม bet เถอะเพื่อน มาขนาดนี้ขอเพิ่ม bet เถอะเพื่อนมาหมื่นแล้วตอนนี้นะขอ bet bet ห้าสิบแล้วกันทุกคน จัดไปห้าสิบหมุนฮะ โอ้โห สวยๆอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเพื่อน โอ้โหไหลมา โอ้โหวายคู่มาสวยๆเลยทุกคนนะวายคู่มาสวยๆเลยนะ หมื่นหนึ่งมาแล้วทุกคนนะหมื่นหนึ่งมาแล้วมีทุนแค่พันห้าร้อยบูทเมื่อกี้นะมันจ่ายให้หมื่นหนึ่งแล้วนะ โอ้โหถือว่าสวยทุกคนนะอ้าวเต็มแผงชุดนี้ยังไงฮะ คูณสี่มาจ่ายนอกมาอีกชุดนี้หนึ่งพันบูทจัดไป อ๋อถ้าวายคู่มาเหมือน free game มาใช่ป่ะเมื่อกี้เหมือน free game มาถ้าถ้าแบบว่า วายคู่มาสองข้างเมื่อกี้นะ ขอให้มาอีกสักชุดได้ไหมฮะเมื่อกี้ โอ้โหพี่หลามลุกขึ้นยืนเลยฮะเมื่อกี้ลุกขึ้นยืนจัดไปสองชุดเกือบหมื่นเมื่อกี้นะ โอ้โหจัดไปฮะชุดนี้ยังไงฮะ หมื่นสองมาแล้วนะทุกคนหมื่นสองหวานเจี๊ยบมาแล้วทุกคนนะ โอ้โหวายมาข้างเดียวดูถ้ามาสองข้างรู้จักเลยนะเมื่อกี้นะ ตั้งเป้าไว้ว่าหมื่นกว่าจะพอนะตั้งเป้าไว้หมื่นกว่าจะพอนะตอนนี้นะหมื่นกว่าแล้วนะทุกคนนะ ไม่โลภก็รอดทุกคนนะไม่โลภก็รอดนะทุกคนนะ โอ้โหวายไม่มาแล้วมั้งเนี่ย ขอจัดอีกสักยี่สิบหมุนแล้วกันนะชุดนี้ถ้าไม่มาพอเลยนะชุดนี้ถ้าไม่มาพอเลยแล้วกันนะ มาไหมฮะโอ้โหวายไม่มาถ้าวายมาสองข้างรู้จักเลยนะ โอ้โหยังไงฮะ มาไหม ขอสักชุด เถอะวะ โอ้โหแปลว่าให้สองชุดเมื่อกี้นะสองชุดเมื่อกี้หนักๆไปแล้วนะไม่น่าให้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห อีกสิบสองหมุนขอหนักๆได้ไหม วายมาประกบคู่อีกสักชุดได้ไหมฮะเมื่อกี้นะ โอ้โห แปลว่ามาสองชุดเมื่อกี้หนักๆไปแล้วนะแล้วแล้วหยุดเลยมั้งเนี่ย โธ่เพื่อนเอ๋ยสักชุดมันก็ไม่ได้ โอ้โหไม่มาจริงว่ะ คูณสิบแปดเมื่อกี้ถ้ามาเมื่อกี้นะทาบข้างเมื่อกี้นะอีกสักชุดนะรู้จักเลยนะ ถือว่าโอเควันนี้ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะเราจะไม่โลภก็รอดนะเราไม่โลภก็รอดนะคติเราทุกคนนะ ขึ้นหมื่นมาแล้วพี่หลามจะพอแค่นี้นะทุกคนนะ ใครอยากเล่นนะพี่หลามให้แนะนำเข้าไปลุยได้เลยนะฮะเกมเลยโทเทมนะโทเทมนะเข้าไปลุยได้เลยนะฮะผมนะ ถ้ามันจ่ายนะมันมามาหนักเลยนะทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้นะพี่หลามไปก่อนนะได้ อย่างที่ตั้งเป้าไว้แล้วแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้ได้ได้เหมือนที่ตั้งเป้าไว้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะใครอยากให้เล่นเกมไหนแนะนำได้นะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พี่หลามด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้านะอยากให้เล่นเกมไหนแนะนำด้านใต้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ไปก่อนทุกคนนะ มาไว้เร็วแล้วทุกคนนะยังต้องลานะครับผมนะเพราะว่าลาไปก่อน